นี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความพร้อมของการประชุม APEC นะครับซึ่งจะมีขึ้นในเดือนหน้านี้นะครับนั่นก็คือเดือนพฤศจิกายน 2565 นี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 2 ที่รถนิทรรศการ APEC 2022 นะครับได้มีการจัดสัญจร APEC พร้อมไทยพร้อมนะครับซึ่งมีการจัดแสดงที่จังหวัดภูเก็ตนะครับขณะเดียวกันทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาวิทยาเขตสตูลและก็กรมประชาสัมพันธ์ได้มีการจัดนิทรรศการ APEC สัญจร รถเคลื่อนที่ครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 2 ที่รถนิทรรศการ APEC 2022 นะครับสัญจร APEC พร้อมไทยพร้อมนะครับจัดแสดงที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะครับขณะที่เมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็ได้ไปจัดแสดงที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตโดยนักเรียนและนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตนะครับให้ความสนใจเข้าร่วมชมนิทรรศการเกี่ยวกับ APEC และ 21 เขตเศรษฐกิจ APEC ความเป็นมาและความสำคัญของการเป็นเจ้าภาพประชุม APEC ของไทยผลงานที่สำคัญของรัฐบาลและผลิตภัณฑ์ภายใต้แนวคิด BCG ประจำภูมิภาคและยังมีกิจกรรมต่างๆอาทินิทรรศการ AR APEC Photo กิจกรรมแต่งกายชุดตุ๊กตากระดาษนานาชาติ DIY ถุงผ้านะครับและผู้เข้าร่วมยังมี ผู้เข้าร่วมงานนะครับยังมีสิทธิลุ้นรับรางวัลอีกด้วยสำหรับรถคันนี้นะครับได้สัญจรไปในพื้นที่ของสำนักประชาสัมพันธ์เขต 5 ครอบคลุมในพื้นที่ภาคใต้ตอนบน 7 จังหวัดนะครับโดยเริ่มคิกออฟสัญจรมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่พังงาก่อนที่จะมาจัดแสดงที่จังหวัดภูเก็ตและหลังจากนี้นะครับจะไปที่จังหวัดระนองและชุมพรต่อไปครับ
ค่ะขณะที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาวิทยาเขตสตูลภายใต้การดำเนินงานของสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ครอบคลุมพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างในพื้นที่ของอำเภอละงูจังหวัดสตูลโดยกรมประชาสัมพันธ์ค่ะได้จัดนิทรรศการ APEC 2022 สัญจรรถเคลื่อนที่ตามโครงการประชาสัมพันธ์การเป็นเจ้าภาพ APEC ของไทยปีพุทธศักราช 2565 และผลงานสำคัญของรัฐบาลโดยมีเยาวชนและนักศึกษาเข้าร่วมนิทรรศการกันจำนวนมากพร้อมด้วยการร่วมสนุกนะคะเสริมความรู้กับ ความสำคัญและโอกาสของประเทศไทยต่อการเป็นเจ้าภาพในการประชุม APEC ในปี 2022 นี้อีกด้วยค่ะ สำหรับนิทรรศการ APEC นะคะก็จะออกให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนโดยกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ระหว่างวันที่ 23-29 ตุลาคม 2565 โดยในวันพรุ่งนี้ค่ะจะจัดขึ้นที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาศาลากลางจังหวัดสตูลและวิทยาลัยเทคนิคสตูลในวันที่ 27 28 ที่ตลาดโต้รุ่งเทศบาลเมืองสตูลและในวันที่ 29 จัดกิจกรรมที่วิทยาลัยชุมชนสตูลค่ะอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปร่วมกิจกรรมที่นั่นเพื่อเป็นการส่งเสริมความรู้ APEC 2022 APEC พร้อมไทยพร้อมค่ะ